มาแล้วจ้า ข้อสอบ conversation ปราบเซียน ปราบเซียนจริงอันเนี้ย เพราะว่าเราจะทำข้อสอบ conversation ได้เนี่ย เราต้องมีคลังคำศัพท์ในหัวเยอะๆ แล้วเราก็ต้องรู้บริบทด้วยว่า เฮ้ย บริบทนี้เขาใช้พูดกันแบบนี้นะ แบบนี้นะ อ่ะ เรามาเริ่มลุยกันเลยนะจ๊ะ การทำข้อสอบ conversation เนี่ยทำยังไงให้ดีใช่ปะปกติสมมติถ้ากรณีที่มันเป็น situation ยาวๆ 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 อ่ะ เคยเห็นใช่ปะแบบนั้นอ่ะ มันจะมีเขียนว่า situation อยู่ตรงนี้ แล้วก็มันจะบอกว่าสมมติ at the post office อะไรเงี้ย คือให้เราอ่านตรงนั้นด้วย เพราะว่ามันจะช่วยให้เรา guideline ถูกว่าเราต้องการอะไรจากเนื้อหาที่เราจะต้องอ่านนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมอ่าน บางทีแบบมันหลอกก็มีนะ เพราะว่ามันจะดูว่าเราอ่านไม่อ่านไง อ่ะ โอเค ข้อนี้นะคะ เป็นการพูดคุยกันระหว่างคนสองคน เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งคือ ให้ดูดีๆว่ามีใครคุยกัน บางทีมันมีสามคนสี่คนอย่างเงี้ย แล้วเราชินกับสองคนน่ะ เงิบเหมือนกันนะ ดังนั้นให้ดูหัวดีๆ อันนี้คือซูซานกับแคเรน มีสองคนคุยกันนะคะ ซูซานน่ะพูดว่าอะไรไม่รู้ แต่แคเรนบอกว่า she's sexy and slim อันนี้ต้องแปล ไม่แปลไม่ได้จริงๆ she's sexy and slim ก็คือแบบ เออ แบบเซ็กซี่ แล้วก็ดูหุ่นดี ดูแบบ firm อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้างั้น แคเรนตอบมาอย่างเงี้ย ซูซานคนถามว่าอะไร อันแรก what's she like อันที่สอง how how is she เนี่ยตัดทิ้งได้เลย ต่อให้เราแปลไม่ออกนะ เพราะว่า how is she เนี่ยแปลว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือ how how are you อะแต่เป็น how are you คือถามอีกคนนึง how how is she ก็คือแบบ เขาจะต้องบอกว่า she's fine she's great she's doing great อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือถาม how ก็คือมันแปลว่าอย่างไรใช่ปะแสดงว่าคำตอบที่ได้มาก็ควรจะเป็นแบบสบายดีไม่สบายดีป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ คือ how is she นะ ในกรณีที่ถามว่า how นะคะ ต่อไป what does she like อ่า เดี๋ยวป้อนจะมีทริคให้ระหว่าง what is she like กับ what does she like นะคะ แล้วก็ who is she who is she นี่ก็ต้องตัดทิ้งเลยใช่ปะเหมือนเราจำอย่างนี้ก็ได้ ประโยคที่เราได้ยินบ่อยๆ คือ who are you คือคุณเป็นใครใช่ปะอันนี้แค่เปลี่ยน you เป็น she เพราะว่า she ใช้กับ is ไง ก็เป็น who is she ก็คือถามว่าหล่อนเป็นใคร ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องตัดทิ้งตายไปเลยจ้า อ่ะ ต่อไปมาที่ what's she like กับ what does she like บ้างต่างกันมากๆเลยนะคะ อันนี้ชอบออกข้อสอบบ่อยๆ นะ ในทุกสนามเลย ชอบหลอก คือถ้าถามว่า what's she like เนี่ย คือถามรูปรูปพรรณสันฐาน นะคะ ถามรูปพรรณสันฐาน อ้วนเตี้ย สวยหุ่นดี blah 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 แต่ถ้าถามว่า what does she like คือถามความชอบ อย่างเช่น ชอบเล่นกอล์ฟ ชอบว่ายน้ำ ชอบอะไรต่างๆนานาชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถามความชอบ แต่ถ้าถามเป็น what she like คือถามลักษณะรูปพรรณสันฐานนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงต้องตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า sexy and slim ใช่ป่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ดูว่ามีคนคุยกันกี่คน อ้าว จิม ลูซี่ จิม ลูซี่ แสดงว่ามีคนคุยกันทั้งหมด สอง คนนะคะ จิมบอกว่า Hi Lucy how are you Hey Lucy สบายดีไหมอ่ะ ป้อนขอแทรกให้นิดนึงนะ คำว่า how are you เนี่ย เราอะมักจะเข้าใจว่า โอเค มันแปลว่าสบายดีไหมใช่ไหม ซึ่งคุณเข้าใจถูก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าคำว่า how are you เนี่ย สามารถมีความหมายเหมือนกับประโยคอื่นๆเหมือนกันที่บางทีฝรั่งไม่ได้พูดว่า how are you ฝรั่งจะถามว่า how's everything how's it going ยังไม่หมด How have you been อีกอันหนึ่ง How are you doing แคปได้แคปเลยนะอันเนี้ยสำคัญนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่แจกคะแนนเราแต่บางทีเราไม่รู้ความหมายนะคะ ข้อเนี้ยพีคมาก How are you doing เนี่ย คือบางทีเราแปลตรงตัวเราเห็นว่า doing แปลว่าทำอะไรใช่ไหมกำลังทำอยู่ เราไปแปลว่ากำลังทำอะไรอยู่ไม่ใช่นะคะ ถ้าถามว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เขาจะถามว่า what are you doing แต่ในที่นี้ถามว่า how how แปลว่าอย่างไรใช่ป่ะ how are you doing คือคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความหมายเหมือน how are you เลย อ่ะ โอเค อันนี้บอกไว้เฉยๆให้รู้นะคะ ป้อนลบทิ้งแล้วนะ ว่าจริงๆ how are you ถามอย่างอื่นได้ ถ้าคุณเจอคำที่ป้อนเขียนเขียนมาให้เมื่อกี้ ให้คุณรู้ว่าเขาถามว่าคุณสบายดีไหม หรือหล่อนสบายดีไหม เขาสบายดีไหมนั่นเองนะคะ ต่อไปลูซี่ตอบบ้างและ เมื่อกี้จิมถามบอกว่าสบายดีไหมใช่ป่ะ ลูซี่บอกว่า oh hi Jim I'm very well how about you how about you เนี่ยใช้ในกรณีที่เราต้องการจะถามอีกคนนึงอะในกรณีที่เขาถามเรามา สมมติเขาถามป้อนว่า how's everything ป้อนก็บอกว่า I'm very well I'm fine how about you ก็คือแล้วคุณล่ะ หรือ how about you เนี่ยใช้ในการถาม ถามอะไรก็ได้ที่เขาตอบกลับมา แล้วเราอยากรู้ของเขาเหมือนกันอย่างเช่น มีคนถามว่า have you eaten breakfast มีคนถามป้อนว่าป้อนกินข้าวหรือยัง ป้อนก็ถามว่า how about you แล้วคุณล่ะ นึกออกไหม คือเหมือนความหมาย and you นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้คือใช้คำว่า how about you ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็รู้ไว้นะสำคัญนะ อ่ะ พอลูซี่ถามกลับมาว่าแล้วคุณล่ะ จิมเลยบอกว่า great แล้วก็อะไรไม่รู้ แต่ว่าลูซี่ตอบว่า oh I have been working in Portugal. I have been working นี่ก็คือตอนเนี้ยทำงานอยู่ที่ใช่ปะกำลังทำงานอยู่ที่โปรตุเกสนั่นเองนะคะ ดังนั้นควรจะถามว่าอะไร หนึ่ง What do you do นะคะ B What's the matter? What's the matter เนี่ย อันนี้ทุกคนควรรู้ มันแปลว่าแบบเกิดอะไรขึ้น ความหมายเหมือนกับ what happened เกิดอะไรขึ้น ต่อไป what's up คือเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งป้อนคิดว่าเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย เป็นไปได้ไหม ต่อไป what's new? What's new คือมีอะไรใหม่ มีอะไรบ้าง มีอะไรแบบ มีข่าวอะไรใหม่ไหม ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะควรจะตอบว่าอะไร ถ้า what do you do เนี่ย ก็คือถามว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นตอบเลยว่า ข้อหนึ่งได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าจิมบอกว่า Hi Lucy, how are you? สวัสดีลูซี่คุณเป็นยังไงบ้าง อ๋อจิม ฉันน่ะก็สบายดีแล้วคุณล่ะ ดีเลย แล้วตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ ลูซี่บอกว่า อ๋อ ฉันกำลังทำงานอยู่ที่โปรตุเกสนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นการคุยกันระหว่างเดวิดกับเจมส์นะคะ มีคนสองคนอีกแล้ว เดวิดกับเจมส์นะคะ อ่า เดวิดเป็นหนึ่ง เจมส์เป็นสองนะคะ เดวิดบอกว่า I can't go to work today คือฉันไม่สามารถไปทำงานได้วันนี้ เจมส์บอกว่า why ทำไมล่ะ เดวิด ทุกคนคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็น question tag ที่มันเป็น ไม่ใช่ question tag เป็น question ถามอะว่าเป็น why อย่างเงี้ย คือคุณจะต้องได้คำตอบที่เป็นเหตุผลถูกไหม เขาถามว่าทำไม เดวิดเลยบอกว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าเจมส์บอกว่า I'm sorry to hear that แสดงว่าพอคุณเห็นคำว่า I'm sorry to hear that เนี่ย ความหมายมันควรจะลบใช่ปะคือเดวิดควรจะพูดอะไรที่ลบ แล้วเจมส์พูดว่า I'm sorry to hear that เนื่องจากว่าอะไร I'm sorry to hear that เนี่ย มันเป็นการพูดแบบกรณีที่เพื่อนหมาตาย เพื่อนมีอะไรที่แบบแย่เสียใจหรืออะไรเงี้ย เราถึงจะบอกว่าโอ๊ยเสียใจจังที่ได้ยินอย่างนี้ เป็นมารยาทของฝรั่งนะคะ อย่างเช่นป้อนบอกว่า I broke my car this morning คือแบบรถป้อนเสียเมื่อเช้า My car has broke this morning อย่างเงี้ยใช่ป่ะ และอย่างนี้เพื่อนก็อาจจะบอกว่า I'm sorry to hear that ก็คือแบบโอ๊ยขอโทษนะเสียใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเดวิดจะพูดว่าอะไร ข้อแรก I'm tired and sleepy ข้อสอง I will be shopping เนี่ยตัดทิ้งได้เลย I will go shopping เนี่ยตัดทิ้งได้เลย เพราะว่าเขาถามว่าทำไมถึงไม่ไปทำงานวันนี้ทำไมล่ะ อ๋อ ฉันจะไม่ได้ไปช้อปปิ้งแล้วเพื่อนบอกเสียใจด้วย What the fuck? Oh sorry, bad word แบบบ้าบอใช่ไหม แล้วก็ คือเพื่อนไม่สามารถไปทำงานได้ที่ make sense สุดเนี่ย ถ้าจะบอกว่า I'm tired and sleepy เพราะว่าเหนื่อยแล้วก็ง่วงนอนก็เลยไม่ไปทำงาน แล้วเพื่อนบอกว่าโอ้เสียใจด้วยมันก็ไม่ make sense ใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้ควรจะตอบข้อ สาม ป้อนบอกแล้วความหมายมันควรจะลบก็คือฉันปวดท้องนั่นเอง stomach ache แปลว่าปวดท้องนะคะ ถ้าคุณเห็นคำว่า ache ข้างหลังเมื่อไหร่เนี่ยให้คุณแปลได้เลยว่ามันแปลว่าปวด headache ปวดหัว stomach ache ปวดท้องนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการคุยกันระหว่างสกอตกับซาร่านะคะ สกอตพูดว่าอะไรไม่รู้แต่ซาร่าบอกว่า no thanks, I rather stay home and watch T V. I rather เนี่ยป้อนสอนไปแล้วเนอะไปดูใน unit ที่ สาม ก็คือแบบ I rather stay ก็คือฉันน่ะอยากที่จะอยู่บ้านมากกว่าที่จะที่จะทำอย่างอื่นอะนะคะ อยากจะอยู่บ้านแล้วก็ดูทีวีดีกว่า ถ้างั้นสกอตควรพูดว่าอะไร อันนี้มันพูดว่า no thanks เลยนะ แสดงว่าอ๋อไม่ค่ะขอบคุณ Do you like a movie? คืออันเนี้ย do you like a movie คือถามว่าคุณชอบดูหนังไหมนะ มาถ้ามันเป็น do you like หรือ would you like to go to the movie อันนี้คือชวนไปดูหนัง ไปดูภาพยนตร์ ดังนั้นดูดีๆ ข้อ สอง Would you like to join us? คุณจะไปกับฉันไหม What would you prefer? อันนี้ไม่ใช่แหละ ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหม โอเค อาจจะเป็นไปได้ แต่ข้างหน้ามันพูดว่า no thanks อะคุณ แสดงว่าไม่ใช่ละ ต่อไป What is your favorite hobbies? อันนี้ก็ถ้าไม่ได้มีคำว่า no thanks อาจจะเป็นไปได้ แต่มันมีคำว่า no thanks เข้ามาดังนั้นข้อนี้จึงตัดทิ้ง เมื่อกี้ข้อนี้ตัดทิ้ง ข้อนี้ก็ต้องตัดทิ้ง เพราะว่าในกรณีเนี้ย do you like movie คือมันหมายความว่าดูหนังใช่ปะมันอาจจะหมายความว่าดูหนังที่บ้านก็ได้ถูกไหม ดังนั้นจึงตัดทิ้ง จึงต้องตอบข้อ สอง นะคะ Would you like to join us? อ๋อไม่อะค่ะ ฉันอยากอยู่บ้านเพื่อดูทีวีมากกว่า โอเคนะ ต่อไปค่ะ เป็นการคุยกันระหว่างเจนนี่กับบาบาร่าบ้างนะคะ เอ้ยเจอรี่ sorry เจอรี่กับบาบาร่านะคะ เจอรี่บอกว่า where can I get a piece of lamb? A piece of lamb อ่า เดี๋ยวมาดูกันดีๆนะ ข้อนี้มี trick ต่อไปบาบาร่าบอกว่า at the อะไรไม่รู้ ทุกคนคะคำว่า lamp ในที่เนี้ยระวังสับสนกับคำว่า lamp ที่แปลว่าโคมไฟนะ โอเคนะ L A M P lamp โคมไฟ L A M B lamb แปลว่าเนื้อแกะนะคะ a piece of lamb ก็คืออยากได้เนื้อแกะ แบบที่ไหนอ่ะ ฉันจะไปซื้อเนื้อแกะที่ไหน บาบาร่าบอกว่า at the butcher's เนี่ย แปลว่า ร้านขายเนื้อนะคะ จบเลย ต่อไป ริชาร์ดบอกว่าอะไรไม่รู้ โจนส์บอกว่า I'm going to play the piano แสดงว่ามันต้องถามว่าแบบ จะไปไหนจะทำอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ปะ A ข้อหนึ่งบอกว่า where are you going? คือคุณจะไปที่ไหนอ่ะมีลุ้น How are you going? How are you going อันนี้ตัดทิ้งเลยเพราะมันความหมายเหมือนกับคำว่า how are you แล้วเพื่อนไปตอบว่า I'm going to play the piano ข้อนี้บางคนโดนหลอกเนื่องจากว่าเราเห็นคำว่า going ใช่ไหม ในคำถาม แต่คำถามมันจะสำคัญตรงไหนรู้ไหม ตรงหัวมัน ตรงต้นประโยค what where when why how เนี่ย คุณจะต้องจับให้ได้ว่าในคำถามถามว่าอะไร อันนี้ถาม how ไม่ใช่ถามว่าไปอย่างไรนะคะ ถามว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไป what are you going to do คือคุณกำลังจะทำอะไร อันนี้มีลุ้น What are you doing คุณกำลังทำอะไรอยู่ ข้อนี้บางคนอาจจะตอบนะคะ เพราะโดนหลอก What are you doing เนี่ย มันจะต้องเป็น tense ที่เป็น present continuous ใช่ปะคือคุณกำลังทำอะไรอยู่ ดังนั้นตอนตอบคุณก็ตอบเลยว่า I'm watching T V I'm listening to music อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเขาตอบว่า am going to มาเนี่ย แสดงว่าคำถามอ่ะ ก็จะต้องถามว่า going to do อะไร เนื่องจากว่ามันมีคำว่า play the piano ดังนั้นจึงตอบข้อ สาม ได้เลยนะ โอเคนะคะ ตอบข้อ สาม ได้เลยนะ อ่ะ ต่อไป Mary กับ Paul คุยกัน Mary บอกว่า it's dark here แบบมันมืดมากเลยที่นี่ Paul บอกว่า sure อ่ะ มันจะเป็นอะไรได้แบบเออแน่นอน ถามว่า where is the light ไฟอยู่ไหน อ๋อ แน่นอน ตัดทิ้งค่ะ ตายไปเลยค่ะ How can you go there? Sure. What the fuck? Shall we back or go on? อ่ะมีลุ้น Could I turn on the light? ไม่ต้องแปลเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่ต้องแปล ไม่ต้องคิดเลยค่ะ ตอบข้อ สี่ Shall we back or go on คือเราจะควรกลับไปไหมหรือไปต่อ ซึ่งมันพูดเปิดประโยคมาว่ามันค่อนข้างที่จะมืด ไม่ make sense นะคะ งั้นตอบข้อ สี่ ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เอาอันนี้อันเดิมนี่นะ อ่ะ ตัวอย่างมีประมาณนี้นะคะ ทุกคน โอเค ไม่ยากไม่ยากเห็นไหม ไม่ยากเลย นะจ๊ะ จำให้ดีๆอ่ะ ข้อสอบ conver อ่ะ ส่วนใหญ่มันจะไม่ยาก แต่ว่ามันจะยากตรงที่มันจะหลอกมาเมื่อกี้ที่ป้อนเอาให้มาเนี่ย เอาที่ป้อนเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง มันหลอกเยอะมากเลยเห็นปะ บางทีเราคิดว่าเราแปลได้ แต่เฮ้ยเราแปลผิด ดังนั้นจับดีๆว่ามันถาม what where when why นะคะ